สวัสดีครับทุกคนกลับมาพบผมนะครับกับ Vagunnia Channel ในเกม Jackie Chan Stuntmaster ของ PlayStation 1นะครับผมเป็นเกมของเฉินหลงนั่นเอง ซึ่งเป็นเกมที่สนุกมากเลยนะครับผมโอเค เพื่อไม่การเสียเวลาเราเข้าไปเล่นกันเลยดีกว่านะ เกมนี้ใครที่เคยเล่นตอนสมัย Play 1นะจะขอบอกเลยว่าสนุกมาก ฮาด้วย ก็น้องๆหรือคุณผู้ชมคนไหนสนใจก็ลองหาโหลดมาเล่นกันได้นะครับ Jackie Chan Stuntmaster นี่หน้าเรียมเรีย
Jackie. Jackie,
เจ๊กกี้
I want you to take this package to this address. It
ที่วัด
is very important that you give this package your utmost attention.
เส้าหลิน <laughs> อะไรเนี่ย Temple of the เส้าหลินด้วยครับ
If I find out
เราเป็น พนักงานส่งของ
that you're loafing around at that cafe again, stuffing your face, oh...
แน่นอนครับ
Don't worry, grandfather. I'm on my way.
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมเอาไปส่งให้เองครับ กล่องอะไรเนี่ย โอ้ อุ้ยตกใส่หัว มีผู้ก่อการร้าย โอ้
Okay, boss, we're onto it.
โอเคบอส
Well, get it and bring me the old man.
เอามันมาให้ข้า เกมสมัยก่อนไม่จำเป็นต้องภาพสวยแต่ก็สนุกได้นะครับผม โอเคที่คาเฟ่ Little Dragon มังกรน้อย โอ้เห็นมันกินข้าวแล้วอยากกินข้าวผมหิวข้าวตอนเนี้ยงำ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  มึงกินเส้นหรือมึงกินอะไรฮู้ What เฮ้ย
Where do you think you're going?
ลุง เช็ดปากก่อน โอ้
Isn't that your grandson?
โอ้ โอ้ไอจมูกแดงบาร์กี้อะไรนะ ชื่อหู โอ้โทษครับโทษครับโทษครับโทษ โทษโทษครับมาดาม ให้ตังค์ด้วย เฮ้ย ไปนู่นแล้ว นี่เลยเข้าทางลัดเจ้าอุ๊ รถ ฉันหลงสักอย่างหิวไหวหนังสายน้ำ เฮ้ยนั่นมันนักเตะเซลินยี่นี่คนละคนแล้ว เฮ้ยโอ้โหโอ้โหกระแทกโอ้โหโอ้โหโอ้โห เจ้า เจ้าโอ้โหหมอบกับโดนป้ายโอ้มี what the fuck อุ้ย เฮ้ย ลิมูซีนเกือบโดนหน้า เฮ้ย แจ็คกี้ เดี๋ยวลุง เฮ้ย แจ็คกี้ ฮะ เอาพ่อเหรอ Where father What the fuck โอเค นี่ก็จะเป็นพวกตามด่านเลยนะครับผมเราจะไปด่านอื่นไม่ได้จนกว่าเราจะปรับนั่นซะก่อนนะครับผมคือมันต้องไปตามลูกศร โอเค
Chinatown.
Chinatown
Okay.
โอเค Chinatown โอเค ลองหามาเล่นกันดูนะสนุกมาก เดี๋ยว เรียกว่า Gameplay หนึ่งมีเกมที่เล่นเยอะแยะมากมายก่ายกองเลยนะครับผมแล้วก็เกมไบโอเดี๋ยวผมจะ cast ด้วยโดยที่เดี๋ยวผมกับเพื่อนร่วมห้องเนี่ยจะมา cast ด้วยกันนะครับผมนะ โอเคเรามาลุยกันเลยแจ็คกี้ ดึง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 เดี๋ยวขึ้นก่อน จึ๊บทางแปลกๆเราต้องขึ้น นี่มังกรแดง ดึงดึง โอเคทางนี้ไม่มีอะไร เดี๋ยว ไต่เชือกเอ้ยไม่ใช่ไต่กำแพง
The wall was dig up by himself, you know.
ไม่ใช่ ไอ้อะไรผมจะมาเก็บอุ้ยผมจะมาเก็บมังกรแดงมันผิดอะไร อ้าวเฮ้ยเก็บไม่ได้อะ
What's the matter, delivery boy?
อะไรเล่าอะไรเล่า โอ้ยเดี๋ยว ได้แล้วได้แล้ว
You guys can't touch.
โอเคเข้าไป
Not around here.
อะไรแล้วลองเตะซีนินยี่ นี่อยากเจอหมัดเมาไหมหมัดเมาอุ้ยหมัดเมาไม่โดน
You ain't going nowhere. Maybe we should talk about this.
เดี๋ยว หมัดเมานี่เจอหมัดเมาเข้าไป ฮึบ เฮ้ยเจ้าเฮ้ยลืม <laughs> ลืมไปว่ามันกระแทกได้ด้วย จึ๊บจึ๊บจึ๊บว้าว อ่ะจะหนีไปไหนจะหนีไปไหนพ่อคุณหัวอ่ะจะโอ้ยล่วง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 รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยว รอเดี๋ยวรอเดี๋ยวเดี๋ยวได้เจอกันเดี๋ยวได้เจอกันเอ้าแล้ว ชิ่งทำไมวะเรา <laughs> ยิงรีบยิงช้าเว้ย ไปตามปกติ ไม่ต้องรีบร้อนเมื่อกี้ผมกด X รัวไงมันเลยการชิ่ง มาแล้วขอโทษที่คอยนานขอโทษที่คอยนาน
It's about time.
ฮึบจ๋อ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 อู้ อ้าเฮ้อเฮ้อ โอ้ โอ้ยเหนื่อย ฮึบอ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 ้าวพอ ฮิป โอ๊ย อะไรเล่า
Sure, you look like you can lose some weight.
นี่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  นี่ เดี๋ยวเจอหมัดเมา หมัดเมาหมัดเมา ถีบหน้า ฮึบนี่เจอซัมเมอร์ซอล เยี่ย อะไรแล้วจะไปไหนเฮ้ยเฮ้ยเรียกอะไร เอาตูดกระแทกเอาตูดกระแทก เฮ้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  เฮ้ยชึบเอ๊ะเดี๋ยว
Here we go again.
Here we go again อ่ะเดี๋ยวกำมากิ้งนี่เนี่ย จะ กิ้ง อะไร อะไรอู้เอา ต่างระดับเราเสีย เปรียบ
This is not my lucky day.
นี่ไม่ใช่วันละวันโชคดีของฉันเลยนะเนี่ย หมัดเมาหมัดเมาเจอหมัดเมา นี่ เอาเตะยอดหน้าไป ฮึบมังกรแดง นมไวตามิล โอ้นี่ทางลาดเราต้องขึ้นทางนี้ ฮึบนี่แน่ เดี๋ยว อึ๊บเอาไม้ชิบหายแล้วไม้ เอโตเดี๋ยวนะ ฮึบจุ๊บจุ๊บจุ๊บ ฮึบ ต้องโดดทางนี้ น่าจะมีของนั่นไงมังกรแดงมังกรแดง ฮึบ มังกรแดง มังกรแดงเป็นไงล่ะเจอมังกรแดงของข้า ลงมาแล้วจ้าพี่น้องเดี๋ยวเอาติดอะไรอ๋อ มาสิผมจะพยายามเก็บให้ได้แล้วกันนะฮะแต่ก็ไม่ใช่ว่าจะได้ทุกตัวหรอกนะบางหมายหนึ่งฮะ หมดยัง ดูท่าเดินซะก่อนดูท่าเดินดู นี่ เตะยอดหน้าเอาไม่โดน ยันด้วยเท้าถีบด้วยหน้า อีชัวเฮ้ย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  เอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นพี่น้องใจเย็นฮึบ ฮึบอ่ะฮึบฮึบเฮ้ยเจ้าโอ้เฮ้ย ไม่ได้แอบผมหรอกพี่น้องได้มาแล้ว ครบเลย นม แวบอ้าวเต็ดเดินทะลุกำแพงเลย อะไรยืนเตะยืนเตะท่ายืนเตะท่ายืนเตะท่าเหรอ โอ๊ยกลัวจังเลย อย่างแจ็คกี้ไม่เคยกลัวใคร นั่นอะไรละโจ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 โชเชโชโชเช เดี๋ยวมันต้องมีอะไรมั่งสิ มันต้องมีอะไรมั่งมีนม ไม่เอานม โชโชโช โช
You guys can't touch me.
โช you happy
Pretty good, eh?
very good ได้บีพอเสียเวลา ได้มา1มังกรทอง ไม่เป็นไรครับ1มังกรทองก็ยังดี โอเคฝั่งขวาเปิดแล้ว ตึง โอเคลุย ดึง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  อุ๊บโอ้ย อ้าวมีใครปีนตรงนั้นเดี๋ยว ตึงตึงดึงอุ๊บจ่าฮ่อ จำได้มีมังกรแดง โอ้ย
Oh, my aching head.
อะไรวะเหยียบแค่นี้เจ็บ มีปลา ขอปลาหน่อยได้ไหมครับ เอาปลาทีมเอา เอ้ยหย่อวัว โชโชโช เดี๋ยวนะ โอ้โอ้ร้อนร้อนร้อนโอ้
So special.
โอ้ร้อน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  อู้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 เจ็บ บอกว่ามันเจ็บเจ็บไง นี่ เอาหม้อไป รับไปหม้อ นี่มันหม้อหรือกระทะวะเนี่ยหม้อมั้งนี่เนี่ยนี่ นี่ นี่เนี่ยตบตบ ตบตบตบด้วยนี่ จะยกนี่ยกถาดยกถาด เดี๋ยว
Now you and your friends can sit.
โดนไหม ไม่มีใครโดนเลย เดี๋ยว นี่เนี่ย รับไป โอ้ยแล้วถีบเต็ม หน้า
My hair hurts.
อุ้ยไอ้นี่ก็ลงมา เฮ้ย
Somebody call.
อุ้ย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  ไม่ลงมาใช่ไหมเตะเลยนี่ชักกระตูนงั้นไป นมสดชื่นเฮ้ย เฮ้ย โหโชโชโช ยันด้วยเท้ายันยันยัน โอ้รอด้วย
What's going on?
What's going on What's going on
Mama.
มาม่า ไม่มีมาม่าเสียใจด้วย ฮึบอ้าว
Piece of cake.
อุ้ย เดี๋ยวฮึบชั่ว ฮึบฮึบฮึบ อะไรเราคนจะกินนมมันผิดตรงไหนชอบมาหาเรื่องเนี่ยฮะมันผิดตรงไหน ผิดนักเหรอกินนมอ่ะ ตรงนี้หมดยัง โอเคมีมังกร เฮ้ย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  อ้าวเฮ้ยจะหนีไปไหนอ๋อมีการเรียกอุ้ยไอ้ร้อน ตีนกาเราล้อมหนึ่งรอบอุ้ยยังตามมาอีก อย่าตามมา กูไม่เคยไปทำอะไรให้ใคร ตามมาทำไม ไหลเล่า อย่ามาดูถูกแจ็คกี้วูนี
Maybe we should talk about this.
่ โชว์ เฮ้ยจ้า เดี๋ยวกันนะต้องไปทางนู้นก่อนนะเฮ้ยจ้าโอ้จ้า อ้าวเอามังกรล่วงหมดเลย มังกรล่วงหมดเลยอ่ะแล้วเข้ายังไงอ๋อโอเค อุ้ย ขอบคุณหลายเด้อ ฮึบ ฮึบนี่ แต่ว่าจะผ่านแล้วสินะหมดแล้วนี่ โอเคนี่จุดสุดท้ายจำได้อุ้ยอุ้ยสุดท้าย โอ้อ้าวสมน้ำหน้าเอา นี่คิดว่าเจ๋งเหรอฮะอุ้ย ทีละคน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 บอกทีละคนไง ทีละคนสุดโว้ย เฮ้ยเฮ้ยห่อห่อ จะดื่มนมก่อนจะได้ร่างกายแข็งแรง เฮ้ยจุดยันยันอ้าวเฮ้ยหลุดหลุดเกือบโดนหัว นี่เอ้ยลืมเก็บของเน่อยากได้ถ้อยเสียไหมให้ นี่นะนี่ ตบ หมดยัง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  ยังเหรออยู่ไหนวะ ไอ้อย่าบอกเป็นบั๊กนะ ไม่เอานะอ๋อ ลงมาแบบดีๆไม่เป็นเหรอลงมาแบบดีๆไม่เป็นเหรอฮะ โอ้ยังมีอีกหรือ ยังมีอีกหรือ เก็บอ้าวทีนี้เก็บได้ไหมเนี่ย อ้าวเก็บไม่ได้เหรอโอ้โหแล้วสร้างมาหลอกเราหลอกเรา เอ้ย มันเป็นบั๊กป่ะเนี่ย เฮ้ยฮ่อฮ่อ อ๋อนึกว่าเป็นบั๊ก
Pretty good, eh?
Very good นะ บีแก ได้มา2อันแล้ว โอเคครับเอาเป็นว่าส่วนนี้ผมขอจบในส่วนของ Jackie Chan Stuntmaster Part แรกไว้เพียงเท่านี้ก่อนละกันนะครับผม ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะผมรบกวนช่วยกด Subscribe ใต้ล่างคลิปนี้ด้วยกันนะครับผมยิ่งไลค์ยิ่งแชร์ยิ่งดีเลยนะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมติดตามกับเกม Jackie Chan Stuntmaster Part ที่ 2 ได้นะครับผมแล้วก็เกมอื่นอีกมากมายที่ผม cast ไว้นะครับผมนะ โอเค ไว้เจอกันใหม่ใน part หน้านะครับผมสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย และเจอกันนะ ครับ
Lucky me, lucky me, lucky.
<laughs> และกิมมี โอเค Jackie Chan ก็แหมล่ำลาทุกคนนะ โอเค แล้วเจอกันนะครับทุกคน บ๊ายบาย